สวัสดีครับวันนี้เรามาเรียนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับรู้สึกอะไรเป็นอะไรกันนะครับมิงลาบาครับเนี่ยดิีนจโนดูบาพีบาพีเด้บลูแคนซายาเดสุเรอาจารกูตินจายาเอาละกครับเนี่ยวันนี้ผมรู้สึกเวียนหัวดิเนจโนก้ามุตโลแคนซายาบาเดวันนี้ผมรู้สึกมึนหัวอยู่ทั้งวันครับดนีนตเนี่ลงจโนก้างิตโลมิวแคนซานยาบาเดครับเนี่ย ผมรู้สึกปวดหัวครับจะนอนก้องใกล้ตลูกแคนซาย่าบาดอีกหมเผมรู้สึกคันทั้งตัวครับจะนอนตะโกงย้ายแยนตลูกแคนซายาบาดอีกหมเนยผมรู้สึกอยากอาเจียนครับจะนอนปิ้วจินตลูกแคนซาย่าบาดเีเหมเยผมรู้สึกอยากจะอว้วกครับจะนอนแอนชินตลูกแคนซาย่าบาดอีกหมเนยผมรู้สึกนอนไม่อิ่มครับ จะนอนอ้ยมว่าตลุกแคนซาย่าบาดแหกเข็นยผมรู้สึกปวดเมื่อยครับจะนอนเน้ยหยาใกล้เคตดืกแคนซายาบาดแหกเข็นยผมรู้สึกปวดเมื่อยทั้งตัวเลยครับจะนอนตะโกลงเนี้ยงหนาใกล้เคตดืกแคนซายาบาดแกเข็นยผมรู้สึกเหนื่อยมากครับจะนอนอ้แย้มเปลี่ยนแปลงตลุกแคนซายาบาดแหกเนีนยผมรู้สึกเหนื่อยล้าตลอดทั้งวันเลยครับจะนอนตะนีงงเปียนแม้นวันเนี่ยตลุกแคนซาย่าบาดแหกเข็นย ผมรู้สึกหายใจไม่อิ่มครับจะนออัต่ชิวมืว่าตลกแคนซายาบาดไอเข็มยผมรู้สึกปึดอัดมากครับจะนอนอยกมูนเจตลกแคนซายาบาดไเข็มยผมรู้สึกเหมือนใจจะขาดครับจะนอตอัดทวดดเม่อต่งแคนซายาบาไดไอเข็มยผมรู้สึกไม่สบายใจครับจะนอะ ya, เซย์มาตตาตลกแคนซายาบาดไอเข็มยผมรู้สึกปวดท้องครับจะนอนใบใกล้เคตลกแคนซายาบาดไเข็มย ปวดท้องสุดาละเอ่ะไปอาเตลเลยตงลุยยาบา่าเน่ยผมรู้สึกจุกท้องครับจะนอนปเอาตลกแขนน้ายยาบ่าได้ไหมผมรู้สึกเจ็บท้องครับจะนอนปหนาตลกแขนน้ายาบ่าได้ไหมผมรู้สึกแน่นท้องมากครับจะนอนไบไอแยนตินเจ้ตลกแคนน้ายยาบ่าได้ไยมดีนี่เราีเล่าเบมาตาทาใจอย่างขอารเนาะสำหรับวันนี้เราจำกันไว้แค่นี้ก่อนนะครับบาย